สวัสดีครับ บริษัท JJJ LD นะครับ ป้ายแสดง ตัวเลขผ่าน ควบคุมด้วย PLC นะครับ PLC ตัวนี้จะเป็น PLC อ่ารุ่น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับ ส่วนป้ายนี้จะควบคุมในช่องนี้ ของนี้นะครับ ส่วนนี้ผมจะเขียนโปรแกรมกำหนดไว้ให้แล้วนะครับ ครับ เราจะมา ใส่โปรแกรมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ กด ต่อไปผมจะลองกดปุ่มที่หนึ่งดูนะครับ กดปุ่มที่หนึ่งแล้วมันก็จะรันตัวเลขมานะครับ ของฟอนต์นี้นะครับ กดปุ่มที่หนึ่งอีกมันก็จะ ขึ้น ตัวเลขที่สองแล้วก็รันตัวเลขมา PLC ผมจะทำโปรแกรมรันตัวเลขมานะครับ กดอีกทีก็จะ ตัวเลขส่งมารันตัวเลขส่งมานะครับ แล้วก็ อีกบรรทัดหนึ่งผมก็จะกดอีกปุ่มปุ่มที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ รันตัวเลขมานะครับ ครับรันตัวเลขมา แล้ว ต่อไป ผมต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์ หรือว่าจากหน้าจัดหลังอย่างเงี้ยได้นะครับโดยการกดปุ่มที่สองนะครับ จะมีฟอนต์อยู่สามฟอนต์นะครับ แล้วก็กดปุ่มที่สาม เพื่อจัดหน้าไปทางริมนะครับ ต่อไปผมกดปุ่มที่สอง นะฮะหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่มที่สาม นะครับ กดปุ่มที่สองหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็กดปุ่มที่สามนะครับอันนี้จะเป็นอีกฟอนต์หนึ่งนะครับ กดปุ่มที่สองแล้วก็ปุ่มที่สาม อ่าก็จัดหน้าจัดหลัง อ่ากดปุ่มที่สองแล้วกดปุ่มที่สามนะครับก็จัดตรงครับ ต่อไป ปุ่มที่สี่นะครับ ต่อไปเป็นปุ่มที่สี่นะครับ ปุ่มที่สี่ผมก็จะตั้งโปรแกรมว่าให้ปรับแสงนะครับ ปรับแสงได้ยี่สิบระดับนะแล้วก็กดไปนะครับ กดไปเรื่อยๆจึ๊กตึ๊กตึ๊ก อ่ามียี่สิบระดับนะครับ นะครับ แล้วก็วนมาเริ่ม ลำดับต้นๆใหม่อย่างเงี้ยปรับให้ เหมือนกับ ตัวฟอนต์ตัวเลขก็ได้ ครับ ก็จะประมาณนี้ง่ายๆเลยครับ ขึ้นอยู่เราเขียนโปรแกรม PLC ว่าจะแสดงเลขกี่หลัก ตรงไหนยังไงได้นะครับ บริษัท JJJ LD ขอบคุณครับ